ลูมีเหรอ ตัวหลัก
อีกแล้วเหรอ
ลูมี
มือทองแบบเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องเล่น Traveler เออ
ปับปับปับ
ปาบปาบ
ไป
ปับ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 
ปาบ ปาบ ไปไป
โอ้ ยเอาละได้เวลาเวกิต
นี่อารีน่าโดดโดดโดดอ้าวอ้าวอ้าว
เอายังไง
โอ้ยพื้นใครช็อตพื้นไหมเนี่ย
อืม
โอ้ไม่น่าถามมีไฟ
ไม่ไฟฟ้าโอ้โห
ไป
ไปอันติ
ระวังพื้นหน่อยระวังพื้นหน่อย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและวันนี้นะฮะกับสุ่มตัวไปตีมอน EP ที่ 7 นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการ comeback คอนเทนต์ในรอบหลายปีเลยนะฮะกับคอนเทนต์นี้นะครับถ้าใครเคยดูเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับผมแล้ววันนี้เรากลับมาต่อฮะ สุ่มตัวไปตีมอนนะครับมันคือยังไงก็คือเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มตัวละครแล้วก็สุ่มบอสที่เราจะเจอกันด้วยนะครับสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะฮะสวัสดีทางด้านของพี่ไอซ์จาก Sakura Art Studio
สวัสดีครับ Hello มอเตอร์
อ่ะสัมภาษณ์ก่อนเลยพี่ไอซ์คิดว่าวันนี้เนี่ยพี่ไอซ์มีดวงในการสุ่มมากน้อยแค่ไหน
ดูจากการซื้อหวยแล้วชีวิตเราไม่ถูกก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ
พี่ไอซ์อยากได้ตัวไหนมีตัวในใจไหม
เอ้ย ตัวไหนหรอ ขอจงลี่แล้วกันเออ
โอเคโอเคเดี๋ยว
เมนเรา <chuckles>
โอเค แล้วอยู่กับน้องๆในโทแปด Family ทั้งสองคนครับคนแรกสวัสดีทางด้านของบาสเกนชินไม่ใช่เกมมือถือ
สวัสดีครับ
บาสคอนเทนต์นี้บาสคิดว่ายังไงบ้างเราอะดวงเราอะเป็นไง
เออน่าจะได้เอลอย
เอลอยโอ
เฮ้ย้ตัวแรเลยนะ
ใช
เอ่อ
โอเคโอเคแล้วคนถัดไปครับสวัสดีทางด้านของตัว Waygrit
สวัสดีจ้าพวกผมเป็นข้าเวกีด
ตัวสำหรับคอนเทนต์นี้ตัวคิดว่ายังไงบ้าง
จากการที่ว่าเราสุ่มตัวแล้วมือทองเนี่ยคือไม่ค่อยหลุดเลทเนี่ย
อุ้ยเขาขิงอ่ะอุ้ย
เขาขิง
อุ้ย
เป็น
ว่ะ
เป็นคนที่ไม่เคยได้ชีชีเลยนะแต่ดันอยากได้นะ
อุ้ย อุ้ย
ดันไม่ได้เลย
เฮ้ย คุณโต้งครับมีคอนเทนต์ให้เขาไปตีคนเดียวไหมครับเรามาดูกำลังใจ
<laughs>
<laughs>
จะขิงขนาดนี้
เออ
แหม
โอเคนะฮะเดี๋ยวอธิบายกติกาการเล่นกันก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวแต่ละรอบเนี่ยเราจะให้ทุกคนนะครับสุ่มในกรงล้อทั้งหมด2ครั้ง ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกได้ใน2ตัวที่สุ่มได้มานะฮะเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งแต่ถ้าในกรณีที่ไม่มี2ตัวที่เลือกได้มาก็จะต้องเป็นเล่นแบบนักเดินทางก็คือเล่นตัวหลักนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราทำการสุ่มบอสด้วยก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะเป็นบอสอะไรนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในหน้าสุ่มตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคนแรกที่จะสุ่มนะครับก็ให้แขกรับเชิญกันเลยดีกว่า
อุ้ย
Lady First Lady First
โอ้ย
นี่ไงอยากได้ใครนะจงลี่ใช่ไหม
ใช่
ไปเริ่มเลยนะ
จะได้ไหมนะ
3 4
มีจ่ายหลังไมค์แล้วได้ตัวที่ต้องการไหม
ไม่มี
<laughs>
และตัวละครแรกที่พี่ไอจะสุ่มได้นั่นก็คือ
จ่ายใต้โต๊ะละ
เดีย่า
หนิงกวง
ไม่ใช่นิกวง
โอ้ย โอ้โห
หนิงกวงปั้นปะได้ปั้นบ้างไหมหนิงกวง
จะปั้นไว้นะโอ้โหมันก็ธาตุหินเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่
ไม่เป็นไรยังได้อีกรอบนึงยังได้อีกรอบนึงเผื่อแบบอาจจะ
อ่ะขอดูก่อนเป็นทางเลือกทางเลือกอะ
โอเค และอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่พี่อาจจะได้ในการตัดสินใจนั่นก็คือ
ทางเลือกทางเลือก <chuckles> ใครเอ่ย
ลุ้นตามเลยนะ
ลุ้นตามเลย
บาบา
เอ้ย
บาร่า
ร่า เฮ้ยพี่ไอซ์
บาร่า
บาบาร่า มาพี่ไอซ์ผมแนะนำให้พี่เลือกบาบาร่าอย่างน้อยเรามีฮิวเนตี้นะเว้ย
ตัว เอ้ยไม่เอาขอนิงกวงดีกว่าบาบาร่าไม่ได้ปั้น
บาบาร่าไม่ได้ปั้น
เอา
อ้าว
ยังไม่ได้ปั้น
โอเคไม่เป็นไร
มันบาบาร่าตอนนี้เป็นบาบาเลียนอยู่อะจะเอาเหรอ
<chuckles>
โอเค
<laughs>
โอเคอ่ะ
เอาหนิงกวงแล้วกัน
คนถัดไปเป็นทางด้านของบาส
เกิดไปตีตัวหินนี่กูจบอ่ะนะ
อ่า
บาสมีตัวละครในใจไหมที่อยากได้
ผมอยากได้แบบ เออไม่หวังมากขอนิวเวเลต
ไม่บอกว่าขอนิวเลตงั้นจัดไป
เฮ้ยเมื่อกี้บอกเอลอยไม่เหรอ
เอออันนั้นคือที่สิ่งที่น่าจะได้นะ
มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะได้ตัวละครอะไรนะฮะ
มาดูดีกว่าว่าได้อะไร
ตัวแรกที่บาสจะได้ก็คือ คาชินะ
คาชิน่า
คาชินะ
โอ
โอ้โหเวล้หนึ่งโอ้ my god
เฮ้ยน้ำเหมือนกัน
หิ
น้ำเหมือนกัน
น คาชินะคือธาตุหินพี่ไอ้
อ๋อเออไม่ใช่
น้องลูกค่ะ
ไม่ใช่เป็นคนละนี่ อ๋อคาชิน่าเอาหินสองแล้วอ่ะ <chuckles> เอาละ
เป็นช้อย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 
เออ
ไหนดูอีกรอบ
ป่าอีกรอบหนึ่ง มาบาสจะได้ตัวละครนั่นก็คือ
เออขอนิวเลตเธอ นิวเลต
คือ
ใครอะ
อืม
ใครอะ
ซิกวิน
อินหรือเปล่า
แล้วไม่มีโอ้โห
ซิกวิน
โอ้โห โอเค
สภาพ
เราได้รู้แล้วว่าบาสได้ตัวอะไร ยถากรรม
คา
โอ้โ
นี้
ชิน่ากับซิกวินโอ้ชัดเจน
ห
ไปอัพตัวละครยังทันนะ
หินสองแล้วเหรอ
โอเคต่อไปตัว
อ่า
มามือทองคิดว่าตัวเองอยากได้ใครไหม
กูเช็คหนิงกวงก่อนแล้วกัน
โนหนึ่งในใจนะปุริน่า
ฟูริน่าปาเริ่มเลยนะ
เจ้า
และ
เริ่มเลยเริ่มเลย
ตัวละครแรกที่ตัวจะได้ในการสุ่มก็คือ
เขารักของเขาแหละ
คือ
เอ้าหนิงกวงอยู่
อ่ะ ลนลนลน
เดย่า
โอ้ไม่ได้ปั้นเลย
หลุดเลทหลุดเลท
ตีศูนย์
โอเค
จำพูดนะได้เลยหลุดเลท
เรียบร้อย
มาอีก choice อีก choice หนึ่งอีก choice หนึ่ง
สบายดี
อีก choice หนึ่งเผื่อได้ปา
อ่า
มาได้ใครได้ใคร คนนั้นก็คือ
มา คือ
คือ
ลูมีเหรอไอตัวหลัก
อีกแล้วเหรอโอ้
คนมือทองจริงว่ะคนคนนี้
โห ตายแล้วโลมี
มือทอง
ลูมี
มือทองแบบเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องเล่น Traveler
โอเค
โอ้
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ปั้นเลยโอ้โห
มาต่อไปเราละ ก็ได้หมดอะครับป้าทุกตัวนะมาเหอะ
อื
อืมได้หมด
ม
อืม
ความขิงนี้
อื
โอเค
ได้หมดก็จี
ขอให้ได้ตัวฮิวสักตัวเถอะขอร้อง
ชีชีปะ
มา เริ่ม
ฉี่ๆป่ะ
ตัวแรกที่ผมจะได้นั่นก็คือ ใครเอ่ย
คือ
ใครเอ่ย
คือ
เฮ้ยซิงคิวเหรอนายเอ้ยอิโตหรือซิงคิว อิโตอุ้ย
โต
สบายสบายผมปั้นด้วยอิโต
อืม
หินสามเหรอ
เมน
หินสาวโอ้โห
มา
เกินไปนะบางที
สุ่มอีกรอบนึงแล้วกันเพราะเป็น choice ไง ใครเนาะ ใครเนาะ
ไอ้เนาะ ขอตัวฮิวได้ไหม
โอ้โหฟิมิเนต
เดมี่แน่
โอ้อิโตดีกว่า
ทีมบ้าอะไรวะเนี่ย
อิโตดีกว่าโอเค
เออ
เป็น
อ่ะ
เป็นทีมที่ไม่ไปกับใครเลยเว้ย
ก็ สรุปเนาะพี่ไอเลือก อะไรครับ
หนิงกวงครับผม
หนิงกวงอ่ะบาสเลือกบาสต้องเลือกคาชินะเนาะเพราะไม่มี
เออคาชินะ
ซิกวินไม่มี
เขาไม่มีสิทธิ์
ส่วน
ใช่
เลือกเขา
ไม่มีสิทธิ์เลือก
ตัวจะเลือกอะไรเอ่ย
ลูมีนเดย่าไม่ได้ปั้นเลย
ลูมี โอเคเราเลือก
ไม่มีทางเลือกเหมือนกันคนนี้
อิโตโอเคครับแต่มันยังไม่จบครับเพราะว่า
เพราะว่ามีให้แก้ตัว
ไม่ครับเพราะว่าสุ่มบอสไงล่ะจ๊ะ
เพราะว่าซุมมอน
นึกว่าแบบให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีแก้ตัวจ้ะ
แหมนึกว่าจะมีแบบรอบแบบ นะ
โอเค
โบนัสอะไรเงี้ยแขกรับเชิญต้องมีโบนัสปะ
เออมี นาทีทองอะไรเงี้ยแก้ตัว
เออ มีรอบโบนัสไหมเป่ายิงฉุบกันใครชนะคนนั้นได้เปลี่ยนตัว
ไม่มีจ้ะ
มีไหม
ไม่มี
โอ้โห
เองอะ ช็อตฟิลแต่จัด
<laughs> โอเค
เอ้ยอย่างน้อยก็ขอชายนะ ชายอะ
มาแล้วบอสที่เราจะเจอนั่นก็คือ
นะ
ชาย
เอออย่าเจอตัวหินก็พอขอร้อง
ใครอ่ะ อุ้ย
ใครอ่ะ
เอ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยเกือบแล้ว
อย่าบอสนะหยุดหยุดหยุด
เดี๋ยว
โอเคได้อยู่ไอตัวลูกบาศก์ไฟฟ้าลูกบาศก์ไฟฟ้าอุ้ยก็ง่าย
โอ้
เอ้ยได้อยู่
เลยดิ
เดี๋ยวลูกบาศก์ไฟฟ้าเดี๋ยว
ได้อยู่
ลูกบาศก์ไฟฟ้าตรงมอนสเตอร์ไง
เราเป็นหิน
ไม่
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเราเปลี่ยนเดย่าได้ไหม
เป็นไรถึงมัน
เราเปลี่ยนเดย่าได้ไหม
ไม่ได้ แล้ว
มันแพ้ไฟอ่ะเฮ้ยอย่างน้อยมันก็แพ้พืชมันแพ้ไม้อยู่ดีแหละเออ
โอเค อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ในเกมกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วนะครับผมเนี่ยแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่หน้าลานบอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราตรวจสอบตัวละครแต่ละคนกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยปั้นตัวละครเลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะฮะ
โอ้โหท่าแต่ละคน
ไหนโอ้ยผมเลเวล90ชิวๆตัวเลเวล70นี่บาสไง40
ชิวๆ ไฟฟ้าแพ้ไม้อยู่แล้ว
บาสแล้วบาส40คือ
เขาแบก
บาส40คือ
เออมันบอกว่าอ่อนให้ไงอ่อนให้บอสเออ
แล้วก็นี่พี่ไอฮะ 90
เวลอะไร90ครับผม
โหแต่นั้นวันนี้คือรวม3หินเลยนะ <laughs> จริงๆก็จริงๆเป็น4 หินได้นะจริงๆเป็น4หินได้นะให้ตัวเป็นหินนะ
อืม เพราะอะไรกันนะ
เฮ้ย
แต่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันจะนานเกิน
มันจะสู้ชีวิตเกิน
ใช่ใช่ใช่
ไฟฟ้าจะตีตายเมื่อไหร่ก่อน
ไปเริ่มเลย3 4 let's go
เริ่มเลยนี่ไงเดินเดินแบบหล่อๆเท่
อย่างน้อยก็มีโล่นะ
มา
นี่ขี่รถหาบอส
เอ้ยมาถึงเอาเลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวทำไมเลือกเรา
ๆ
ไปปั๊บ
เออไม่
อุ้ย
ได้อยู่ระดับหนึ่ง
เนี่ยได้อยู่
อืม
ได้อยู่เออ
นี่คาจิน่าโดดโดดโดดอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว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 
เอายังไง เอามันเป็นมา
โอ้ย
มันปันปันปัน
สวัสดีอุชิไม่เจอกันนาน
มา
อันนี้มันกันได้ป่าวะ
อ่ะพี่ เฮ้ยมา
<laughs>
ปั๊บ
อืม
อืม
มาติครับไปเลยครับ ปับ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 
เออ
ปาบ
ปับ
ไป
ปาบปาบ
ปับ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 
จบไป
ปาบ
ปับปับ
ไป
โอ้ยเอาละได้เวลาเวกิต เวกิต
มาได้เวลาเก็บสี่ เก็บสี่
ได้อยู่นะ
โดน
เอา
ธาตุหินก็ธาตุหินได้ระดับหนึ่งอะแต่ก็ไม่ได้เยอะ
ไหมนั่น
อืมน่าจะได้สู้อีกรอบอะดูทรง
นิดเดียว
ปาบ
ตัวได้ไหม
อืมได้ไหม
คูดาวอยู่คูดาวอยู่
อ้าวนั่นไง
อ่า
โอ้
เรียบร้อย
โอ้มันคูดาว
มันดูมันเลือกคนดิ
ใช่มันเลือกถูกคนแล้วครับมันเก่งมาก
เอ้ย
เออเนี่ยเขาเลือกคนที่เก่งที่สุดแล้วอ่ะเขาเลือก
คนว่าเจ้าของโลกดีวะ
เออ
คนที่เก่ง
อืม ครับผม แหม
แล้วอ่ะต้นตรงนี้
ปาบ
อืมอย่าพึ่ง
ก็ต้องได้แล้วจังหวะนี้
เย
เรียบร้อ้ย
โอ้
โอเค
ย
รับหน่อยละกัน
แม่เก็บเนี่ยก็ได้
และบอสที่เราได้เจอนะครับในรอบที่2นั่นก็คือ
ผมจะจัด คือ
คือ
เฮ้ยไอตัวนั้นนี่ไอบอสน้ำอะ
คือ อะไร
ไอที่อยู่ตรงหนีเย่อะตัวน้ำอะโอซินิตอะ
ตัวอะไรอ่ะ โอชินิดเหรอใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่อันนี้อีก
มันชื่อ
โร
ชื่อหนึ่งอะ
นี้เหรอ
เดียออฟ
เดี๋ยวผม search ให้
อ๋อ
อ๋อ
ใช
โอ้โห
่
อ๋อ
เจอบอสชิวอะ
ก็นึกว่าไอ้ตัวที่อยู่คอนเทนต์ซะอีก
เจอบอสชิวอะอะไรวะเนี่ย อะแต่ตัวละครอาจจะ
ฮอตชิว
แต่ว่าสุ่ม
เอาอยากสู้ชีวิตเหรอ
อาจจะไม่ชิลก็ได้ตัวละคร
เออว่ะแต่เดี๋ยวนะแต่ถ้าเป็นพวกสื่อเวทหรืออะไรแต่ถ้าเป็นตัวละครธาตุน้ำนี่เล่นไม่ได้เนี่ย
อยากสู้ชีวิตเบอร์
ใช่
อืมสุ่มไม่ทันนะสุ่มได้พี่นิวมานี่คือจบเลยนะ
ถ้าเกิดเราน้ำสี่คน <laughs>
ถ้าพี่นิวปุ๊บนี่คือจบเลยนะ
เดี๋ยวให้นิว
มา
ใส่ไอโอบกายภาพไป
ต่อไปนะฮะจะเป็นการเป็นทำการในสุ่มตัวละครนะครับซึ่งครั้งนี้เดี๋ยวเราจะสุ่มก่อนผมจะสุ่มก่อนบ้างนะฮะแล้วเรียงลำดับให้พี่ไอเป็นสุ่มคนสุดท้าย
เฮ้ย สลับกัน
โอเค
หวาย
ใครก็ได้ครับเพราะยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะเพ
เหลืออะไรมั่ง อ่า
อืมใครก็ได้นะ
ราะ ใช่
ขอให้ได้สี่น้ำเถอะเป็นเลย
ปา เริ่มเลยตัวละครแรกนะฮะได้แก่ต้องคงจะได้นั่นก็คือ
ได้แก
โอ้แคนเดสมางงเลย
ใครอะ โอ้ยนิ
ใครอ่ะ
ตัวอะไร
วเอ้ยขึ้นไป
อุ้ย
Emilie สวยมีครับ
โอ้ย
ปั้นด้วย
สวย
เกือบ
มีตัวแบกละ
กี้เมื่อกี้เกือบละ
เกือบเลย
<laughs> เมื่อกี้เกือบแล้วพี่นิว
แต่ว่าเป็นอีก choice หนึ่งเป็นอีก choice หนึ่งดูอีก choice หนึ่งดีกว่าว่าจะได้ใคร
อืม ไหนดูสิ
อ่า
ใครเอ่ยใครนะ ไหนดูซิ
อืม
โอ้ยแล้วตัวอย่างเล็กมองไม่เห็น
โนเอลเหรอ โน
ตัวเอลเหรอ
โนเอล
อืม
ได้
เฮ้ยทำไมช่วงนี้ธาตุหินมันบูมจังวะ
แต่
<laughs> ตัวหิน
เราได้ตัวในใจละโอเคต่อไปเป็นทางด้านของตัวมีอยากได้
โอเค
อ่า
ใครไหม
พี่ติ๊กไปพี่ติ๊ก
เอาไหนบอกอยากได้ฟูริน่าไง
เขาเป็นน้ำ
โอเคมา
อยากได้
ตัว
เปลี่ยนใจนะเปลี่ยนใจ
ก็เป็นไม่ใช่เหรอฮัลโหล
ครั้งแรกตัวจะได้เป็นตัวละครนั่นก็คือ
เปลี่ยนใจง่ายว่ะ คือ
ชิโนบุ เอ้ย
เกือบได้เอลอยแล้วล่ะ
โอเค
ก็ได้อยู่นะฮิวเพื่อได้ปะอุ้ยแต่นะแต่มันก็จะช็อตเพื่อ
ได้อยู่แต่ต้องระวังอ่ะ
เออ
พื้นมันน้ำอ่ะต้องระวัง
ใช
เอ่อว่ะ
แหมเกือบได้ที่เคย
โอเคได้อยู่
ไม่
เกือบได้เอลอยแล้ว
อีก choice หนึ่งอีก choice หนึ่งอีก
เกือบ
choice หนึ่งดูดีว่าอีก choice หนึ่งตัวจะได้ใคร
เอามา
นิวไป
ใครเอ่ย
อีฉี
ใครเอ่ยใคร
ฉีฉีไป
ดีลุกเหรอโดลี่เหรอ
อุ้ย
โดริ
โดริโดริ
ดีลุก
โดริ
ว่ะอ๋อดีลุกดีลุก
เอาดีลูก
ไม่มี
อ่ะ
โอเคก็
ไม่มี
ตัวเลือกล็อกแล้ว
เป็นการล็อกแล้วแหละว่าได้ใคร
ระบุใช่
เขาจะช่วยเพื่อนหรือทำร้ายเพื่อนมาดูกัน
เออ
ต่อไป
ไม่มีสิทธิ์เลือก
บาสมา บาสอยากได้ใครแม่นรอบนี้
เออ ผมไม่หวังอะไรแล้วอ่ะ
โอเค
เอลอย
การที่ไม่หวังอะไรจะได้ตัวละครนั่นก็คือ
สิ้นหวังแล้ว
นั่นก็คือ
โอ้โหนี่ไงไม่หวังอะไรก็ได้โมนาไป
พี่นิวไหม
โอ้โหไม่ต้อง
เลย
โมนา
<laughs>
เอ้ยบัฟไป
สู้ยังไงวะเนี่ย
บัฟ damage
สู้ยังไง
โอเค
ให้ตายเถอะ
อีกตัวหนึ่งเผื่ออาจจะดีกว่าไปเริ่มมาบาสจะได้ตัวละครอะไรนะ
สู้ยังไง อีกตัวหนึ่งไปบาบาร่าไป
ช้อยหนึ่ง ใครอะ
เออ
เคยะเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยก็ได้นะ
เฮ้ยไอ้ยะ
เคยะ
เอ้ยได้อยู่
ยะ
อยู่
เออมาแช่แข็งเออสวย
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นเหลืออะไรมั่งเนี่ยฮัลโหล
โอ้พี่ไอ้กองล้อมีตั้งเพียบยังมีเยอะ
เฮ้ย
มาพี่ไอ้อยากได้ตัวอะไรไหม
แต่ตัวที่เล่นได้ตัวเชียว
อยากได้ตัวอะไรไหมพี่
เอ้ยเขาต้องพี่นิวเลย
เอานิวเลใช่ไหม
พี่นิว
ไม่
อยากได้ใครไหม
เฮ้ย ใครดีวะตีลุกไหมอะ
เอา
ตีลุกกูC6เอาดิ
มาป่ะงั้นเริ่มเลย มาตัวละครที่พี่ไอจะได้นั่นก็คือ
คือ
คือ
คุโจซาระ
คือ
ได้นะ
สาระ
โอ้ย
เอา
เนี่ย
โอ้โห
มายิงไง
บัฟเอ็นเค
ไม่ได้ปั้น
แต่ว่ามันจะมีพวกแก๊งนกลอยอ่ะแล้วมันทำ
จบละ
damage ไม่ถึงอ่ะพี่ไอช่วยได้นะ
อืม
เออ
ถ้าจะได้ตัวนี้ขอได้ลิซ่าดีกว่าแหม
อ่ะมาลุ้นกันต่อว่า
เป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือกอะดูอีกตัวหนึ่งก่อน
อ่ะ ไป ใครเนาะ
ใครขอตัวดีๆได้ไหม
โอ้โหเหยาเหยา
โอ้โห
โอ้
อ่ะ โอ
โอ้แต่ละตัว
เคนะฮะทุกคน
เดี๋ยวกูขอเช็คตัวก่อนได้ไหม
อ่ะสรุปนะครับผลของการเลือกนะฮะนี่นะครับทางเราเนาะผมเองเนาะผมเป็น Emilie กับโดเอลก็เลือก Emilie ต่อไปบาสเอ้ยไม่ใช่ดิตัว
เอียะอ้าว
ก่อนตัวมีชิโนบุกับดีลุกก็คงต้องเป็นชิโนบุ
ชิ
ชินบุ
ส่วน บาสโมนากับเคยะก็เป็นเคยะ
เคยะ
แล้วพี่ไอซ์ครับเลือกใครครับซาร่ากับเหยา
น่าจะได้เหงาเหงาแล้วครับเพราะว่าเหงาเหงาพอมีของแต่ ทาระไม่มีเลยครับ
โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับโอเคครับและตอนนี้นะฮะเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหบอกเลยว่าบอสตัวนี้ไม่ได้ตีนานมากซึ่ง ก็ ไม่รู้จะตีได้หรือเปล่าแต่ก็คิดว่ามีคนแบกอยู่นะนั่นคือน้องเหยาๆนั่นเองนะครับผมใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเวล70ฮัลโหล
แต่ก่อนอื่นที่จะไปตีนะครับตรวจสอบเลเวลตัวละครของแต่ละคนกันหน่อยดีกว่าว่าใครเลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะฮะโอเคผมเลเวล90ตัว90บาส70แล้วก็พี่ไอซ์70นะ โอเคเฮ้ยแต่ทีมเรามันได้อยู่แล้วไม่แพ้หรอก
ได้อยู่
ไป
ได้แหละ
เออ
เริ่มเลย
มีคนแบกทั้งคนนะ
เวกิจะช็อตกูโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตั้งตัวเลย
มาละ
เนี่ยถ้าชอบได้ดีเผลอ
ไป
เฮ้ยไม่เคยะท่ามากเลยวะแหม
ตรงไหนตรงไหนตรงนู้นมา
นี่
อ่ะปาไป
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
อุ้ยเคยะแรงอยู่นะเนี่ย
นี่ไง
ได้เนี่ยเห็นไหม
เงาเงาทำเนียนมี damage
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เอ้ย
บึ้ม
เอ้าลงน้ำไม่ได้
โอ้ยโดน
เคยะโทรยศตัวเอง
เฮ้ยไฟฟ้าโอ้โห
ไป
ไปอันตี
ระวังพื้นหน่อยระวังพื้นหน่อย
ว้ายจะระวังยังไงเนี่ย
โอ้ตายแล้วอ่ะเป็นไงไวจัด
มา
พื้นที่แบบฮอต
เงาเงาฮิวให้เงาเงาฮิวให้
เออ
เฮ้ยพื้นไปแล้วพื้นไปแล้ว
โอ้ยพื้นใครช็อตพื้นไหมเนี่ย
โอ้ไม่น่าถามมีไฟฟ้าอยู่คนเดียว
อืม
เออสบายดี
<laughs> สบายดีเลย
Emilie ไปตั้งน้ำหอมแล้วตรงนู้นนะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วรอบนี้น่าจะกี่ที่สองที่อ่ะดูกันว่าเป็นตัวอะไร
ไป
มองแป๊บ
อุ้ยปู
โอ้ยนกนี่แหละไอ้นกเนี่ยยาก
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงหยอกๆตีได้น้องกระต่ายตีอยู่
เออน้องกระต่ายตีไปดิ
เออ เออนี่ไงของเราก็ตีได้
อืมอืม
เออ
น้ำหอม
อืม อุ้ยโลก
โอ้ยเคยะโดนน้ำแข็งตัวเองฝัง
เราแค่วิ่งใช้ชีวิต โอ้โห
เออตีอยู่
โอ้โห
แข่งตัวเอง ตายละเกียเอ้ย
ไป มานี่ผลมาแหละ
เอ้ยหลบ
ชิวนะ
เออ
โอ้ยใครช็อตไฟิฟ้าอีกแล้ว
ช วๆเอ้ยมีคนเดียวนะ
เฮ้ย
โอ้ยมันปล่อยอะไรกบ
มีคนเดียว
คนนี้
กับปู
อ๋อ
นกกระปูโอ้นกกระทุง
อืมนกกระทุง
โอ้โห
นกกระทุงว่ะใครเล่นเกมอะไรเนี่ยยักษ์เหรอ
นกกระทุง <laughs> นกกระทุง
นกกระทุงว่ะ
แหมคิดถึงนกกระทุงเลย
โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้โห
โอ
ไม่หลบไม่ทัน
้ย
ยังไงมีฮิว
ไหนไหนมันอยู่ไหนนะอ๋อมันคุณ
ฮิว บง อ่ะมีฮิวนะ ฮิวฮิววันนี้คนหน่อยคนนี้คนหน่อยไป
มีคิวนะ
ฮิว150มาไฟช็อต 500
เออ ได้อยู่ ดีกว่าไม่มีนะ
อืม
เชื่อมั่นในตัวเหงาเหงาสิ
มาต่อไปเป็นอะไรอ่ะไหนดูซิ
อ่าอุ้ยกระรอก
นกนี่อีกแล้ว
กระรอก
มาไปเลยอันติเลย
เอาแล้วแต่นก
มีกระรอกกับกระจอกว่ะ
ชิล
เอ้ย
อุ้ยกระจอก
อืม
แกมันกระจอก
เลยเหรอ
กระนกกระจอกไม่ใช่เหรอ <chuckles> เป็นนกอะไร
ไป
เฮ้ยเต็มที่ในพื้นก็ไฟช็อตละ
โอ้โหโอ้โห เย้เรียบร้
มันช็อตกู
เย
อย
ด้วยเนี่ย
อุ้ย้น้ำระเบิดอีก
ไม่ช็อตกูด้วยเนี่ย
โอ้โห
อ่ะ
โอเคไม่ได้เล่นนานขอรับหน่อยละกัน
อ่ะ <chuckles>
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนโดยภาพรวมของ EP นี้เนาะการกลับมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาเจอบอสเริ่มต้นทั้งหมดเลยเนาะแอบคาดหวังว่าจะได้เจอบอสใหม่ๆบ้างนะแต่ก็ยังเจอบอสเก่าๆอยู่ไม่เป็นไรใน EP ครั้งต่อๆไปอาจจะได้เจอก็เป็นได้นะคะวันนี้พวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊าย
ย
น้องๆบ๊ายบายนี่เอาน้องมาปาใส่เลย
บาย
<chuckles>
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้